ส่งท้ายปี หมอช้างเตือน 12 ราศี ระวังถูกหลอก หมอช้างทศพรศรีตุลา นักพยากรณ์ชื่อดัง ได้ทำนายดวงชะตา 12 ราศี สำหรับเดือนธันวาคม 2566 ในรายการแฉ โดยเตือนว่าเรามักจะประมาทในเดือนสุดท้ายของปี และต้องระวังการเปลี่ยนแปลง ของดวงชะตาที่เกิดขึ้น และได้เน้นย้ำว่า ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงรอยต่อของดวงชะตา และควรทำบุญ พร้อมไหว้พระที่ทำให้ใจสบาย เพื่อลดความแรงของดวงดาวส่งท้ายปี ราศีเมษมีจังหวะดวงดีที่ส่งท้ายปี ราหูออกไปแล้ว จึงเป็นช่วงที่รายได้มาก แต่ต้องระวังเรื่องรายจ่ายที่มาก การงานจะประสบความสำเร็จ และจะมีโอกาสเฉลิมฉลองเรื่องงาน ความรักในช่วงฤดูหนาวนี้จะมาแรง ราศีพฤษภ หมอช้างทำนายว่า ผู้ที่ชอบลงทุนเสี่ยงโชค จะมีโอกาสได้รับโชคจากการเสี่ยงในเดือนธันวาคม 2566 แต่ต้องระวังเรื่องการงานที่จะวุ่นวาย และเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ส่วนความรักต้องให้ความดูแลมากขึ้น โดยโชคลาภจะเป็นสิ่งที่โดดเด่นในราศีนี้ ราศีเมถุน ในเดือนธันวาคม 2566 นี้ สถานการณ์ทางการเงินและการงานดีขึ้น มีโอกาสในกลุ่มร่วมหุ้นหรือลงทุนนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าอย่างดี แต่ต้องระวังเรื่องความขัดแย้ง หรือทะเลาะกับเพื่อนร่วมงาน หรือหุ้นส่วน ในส่วนของความรักอาจมีความไม่ลงรอยกันบ้าง ราศีกรกฎ โดดเด่นเรื่องโชคลาภในเดือนสุดท้ายของปี มีแนวโน้มการงานที่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีคนมาช่วยเหลือเรื่องงานและธุรกิจสำหรับความรัก มีโอกาสที่พ่อแม่หรือผู้ใหญ่จะมาเป็นสื่อ จบปี 2566 อย่างสวยงาม ราศีสิงห์ต้องระวังเรื่องการเสียทรัพย์ อาจถูกขโมย หรือถูกหลอกลวง แต่ในด้านรายได้และช่องทางหาเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงทางการงาน ดวงดาวส่งเสริม มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้น ความรักดี ราศีกันย์ สวัสดิการชีวิตดีขึ้น แม้ราหูจะเพิ่งเข้ามาในราศี แต่การเปลี่ยนแปลงยังไม่มีผลกระทบอย่างรุนแรง ต้องระวังเรื่องการพูดคุย หรือเจรจา ที่อาจเกิดข้อผิดพลาด ความเข้าใจผิดในการนำไปสู่ปัญหาในเรื่องความรักได้ ราศีตุล มีดวงดีในเดือนธันวาคม 2566 มีการงานก้าวหน้า ทั้งในด้านการเงินและการงาน โอกาสหารายได้เพิ่มมากขึ้นจากหลายช่องทาง การงานดีขึ้นเมื่อราหูออกไป ดาวพฤหัสส่องสว่าง ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรักในเดือนนี้เป็นช่วงที่ดี คนโสดอาจได้เจอคนที่ใช่ ราศีพิจิก เด่นด้านโชคลาภ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ แต่ต้องระวังความขัดแย้งในเรื่องงาน ความรักอาจมีความหงุดหงิดง่าย ควรระมัดระวังในการพูด ราศีธนู มีโอกาสได้มาแล้วเสียไป งานอาจมีการเปลี่ยนแปลง ควรระวังในเรื่องการตัดสินใจ ดวงดาวจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ในเดือนมกราคม 2567 ความรักมีความอ่อนไหว ต้องระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆ ราศีมังกร เน้นการเติบโตในเรื่องการงาน โอกาสก้าวหน้าดี งานประจำดี มีข่าวดีเข้ามา ความรักเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และดี ราศีกุม อาจมีเรื่องให้ใช้เงินก้อนใหญ่ เนื่องจากพระราหูเข้ามา งานในเดือนนี้มีข่าวดีเข้ามาหลายอย่าง ความรักส่งเสริมดี อาจมีเซอร์ไพรส์ไม่ทันตั้งตัว ราศีมีน แม้ราหูจะเข้า แต่มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต ระวังเรื่องสุขภาพ การเดินทางส่งผลดี งานแข็งแรง มีโอกาสใหม่ๆ ความรักไม่ได้เป็นจุดเด่น คนโสดโฟกัสเรื่องงาน คนมีแฟนต้องประคับประคองไป เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ